กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์โพสต์นะคะ หรือคอมเมนต์คลิปใน TikTok เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ยอดคอมเมนต์นะคะ ในการช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลย จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะใน TikTok เนาะ ก็เลือกที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย นี่นะคะ Copy link ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้นำลิงก์ไปวาง พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทั้งหมด สิบ คอมเมนต์เนาะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็พิมพ์คอมเมนต์เสร็จแล้วนะคะ เราใช้เป็นอีโมจินะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ อยู่ที่ หก นาทีค่าใช้จ่ายแค่ หนึ่ง บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง มีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ซองอั่งเปา Wallet แล้วก็ True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลยนะ ตรงนี้ก็จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะ จะมีแอดมินใครตอบกลับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยกัน และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนนะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ของเราคือไม่มีเลย ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะหลังจากที่เรารีแล้วนะคะ ยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นเนาะงั้นเดี๋ยวเรานั่งรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ออเดอร์ของเราได้ทำการมากกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่ยอดของเราได้มีการขยับขึ้นมาแล้วดีกว่านะคะ อ่ะและนี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอคที่เราได้ก็จะเป็นของแอคของชาวต่างชาตินะคะ หรือต่างประเทศแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ